กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ทางพระเอกซันได้โต้เดือดแล้วก็โพสต์ถึงสิ่งนี้ หลังจากที่ทางเพจดังได้แชร์ไว้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องบอกว่า ทำงานครับ อดีตมีดีและไม่ดี ทุกคนใครจะปั่นแบบไหนให้รู้ว่าอดีตผมและทุกคนก็มีว่าซั่นว่า ผมก็วัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่ง แต่แค่ไม่เคยทำในเรื่องที่เลวร้ายจนเกินไปว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า แต่ถ้าเรื่องวัยรุ่นมีปกติ โดยที่ก็ระมัดระวังตัวเองอยู่ ผมไม่อยากตอบโต้นะ ผมเองก็มีหลักฐาน มีหลายอย่าง ผมแค่รู้สึกว่าปล่อยผ่านดีกว่าว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกอีกว่า อดีตไม่มีผลกับในทุกวัน มีแค่ให้คิดว่า เออผ่านมาแล้ว เพราะมันทำให้ผมเติบโตได้จากการเรียนรู้อดีตว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ยังบอกอีกว่า ถ้าจะไม่ชอบผมจากที่ว่าเคยหยอดสาวๆว่าซั่นว่าก็ได้นะครับว่าซั่นว่า ผมไม่อยากมานั่งอธิบายซ้ำๆพูดไปก็เปลืองน้ำลายประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าขอให้ปัจจุบันกระทำอ่าหลายกว่าเบิ่งจากปัจจุบันประมาณนี้ เพิ่นก็บอกว่าแพรวเขาก็รู้อยู่ที่ผมทำอีกอย่างให้เกียรติแพรวด้วยครับว่าซั่นว่า ถ้ารักพวกผมสองคนนี่คือปัจจุบัน ถ้าผมกลับไปย้อนได้ผมคงไม่ทำว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกอีกว่าทุกคนก็คงเหมือนกันว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็บอกอีกว่า และแต่เอาตรงๆนะ มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลย แล้วก็เว้าประมาณว่าจากที่อ่าคนเอาเรื่องอดีตมาลงไว้เนี่ยอาจสิอยากเฮ็ดให้ทาง แล้วก็เอาเรื่องเก่าๆมาขุดว่าซั่นว่า เอาเป็นว่าผมจะมีครอบครัวที่ดี ผมคงไม่เอาอย่างอื่นมาทำร้ายความสุขผมว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ย้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะทางเพจอีเซียมก็ฟาดกลับถึงโพสต์ดังกล่าวทันทีบอกว่า ความกระล่อนเจ้าชู้ หลอกล่อ ขอดูจุดๆๆสาวๆ ไม่ใช่เรื่องเสียหาย อ่า แล้วก็เพิ่นก็แฮชแท็กบอกว่า บวชเป็นพระอยู่ก็เปิดกล้องคุยกับสาวๆทุกคืนคาจีวร ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรว่าซั่นว่าพี่น้อง อ่า เพิ่นก็บอกอีกว่านี่คือตรรกะความคิด ของ อ่าเขาที่ยังไม่มีความรับผิดต่อตนเองและผู้อื่นว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องทางเพจอีเซียมก็บอกอีกว่า อย่าเลิกกันนะว่าซั่นว่าจะได้ไม่เป็นภาระสังคมว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เอาในส่วนของภาพที่เป็นทางพระเอกนั้นมีในขณะที่คุยกับสาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีสีใส่ในส่วนของเหมือนตอนขณะบวชอยู่นั่นเองพี่น้อง แล้วก็ทางเพจอีเซียมก็ย้ำในคอมเมนต์อีกว่า เปิดกล้องคุยกับสาวๆในขณะที่บวชคาชุดผ้าเหลืองไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ชุดความคิดอันตรายมากๆ ไอ้นี่ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องทางหลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์เดือดสนั่นถึงเรื่องดังกล่าวทันที บอกว่าถึงในอดีต เข้าใจว่ามันเป็นอดีต แต่ว่าในอดีตที่คุณคุณเคยทำนั้น มันเป็นเรื่องที่เสื่อมมากว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็ออกมาโต้กลับแล้วก็ฟาดกันเดือดถึงเรื่องดังกล่าว แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า